สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Mix สองพันสี่ Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกแถลงการเปิด UHC นะฮะเงื่อนไขการเปิดนั่นก็คือให้ถึง ห้าร้อย Subscribe นั่นเองนะฮะ เอ้ย หนึ่งร้อย Subscribe สิครับ หนึ่งร้อย Subscribe ถึงเมื่อไหร่ ผมเปิดเมื่อนั้น กฎก็มีดังนี้ครับ เดี๋ยว ลืมมา เออ บอกเลยบอกเลย หาทีมมาไว้บอกดีกว่ามันไม่ได้ยินคนในทอล์กยังไม่ได้ตั้ง ข้อหนึ่งก็คือ ห้าม ต้องหาทีมมา ทีมละสองคน ข้อสองหาสีที่ตนเองเลือก หรือว่าเราจะเลือกไว้ก่อนเลยก็ได้นะ อืม ถ้าถ้าเลือกไม่ทำถ้าถ้าเลือก ถ้าเลือกไม่ได้ ถ้าเลือกไม่ได้ เราจะทำการสุ่ม ส่วนข้อที่สามต้องมี channel ไม่ต้องมีคลิปวิดีโอก็ได้นะ แต่ขอให้มี channel บัญชี Google หรือ channel ข้อที่สี่ควรสามัคคีกัน ถ้าไม่สามัคคีตายหาหมดเราไปชอบนะเว้ย ถ้าไม่ครบหนึ่งร้อยติดตามจะไม่เปิดทันทีนะครับ ผู้ผู้ชนะจะได้รับบัตร TrueMoney ห้าสิบทูครับ โดยแจกโดยบาสบอล Channel สปอนเซอร์หลักเราเลยนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักในการจัดกิจกรรม UHC เลยนะครับ ซึ่งที่ผมทำมาเพื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าผมได้ร่วมมือกับบาสบอล Channel ในการทำวิดีโอต่างๆ บาสบอล Channel ทำให้ผมต้องมาเปิดคลิปอย่างนี้ และทำให้ผมพัฒนาขึ้นมาจนถึงขนาดนี้ ใครใครที่ชอบ ใครที่ ใครที่ชอบกดให้กดไลค์ ใครที่ ใครที่ชอบให้กดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ยังดีนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับ ขอจบรายการอืมผมจะขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอให้ถึงห้าร้อย sub นะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อย sub นะครับ ถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อย sub ไม่เปิด โอเค แค่นี้แหละ แล้วเจอกันวันเสาร์อาทิตย์ ผมจะมาถ่ายคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ